What you really want?
สวัสดีครับ สวัสดี นานาตกปลาสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ผมมา มาล่าชะโดที่ หมายเดิมครับ หมายอ่างเก็บน้ำช่อระกานะครับผมท่อนหางนะ มากับ โปรเมนเหมือนเดิมครับ หลังจากที่ คันหักไปก็ ยังไม่ได้มาที่นะครับผมโอเควันนี้มา ตอนเช้า ประมาณหกโมงหน่อยๆนะ เจอคอกชะโดเลยครับแต่ว่า คอกน่าจะ เรียบร้อยไปแล้วมั้ง <laughs> จิบอยู่เลย จิบบ่ แต่ว่าไกลมากครับ ฟังพูดมีแต่ตีอันนั้นดีอยู่เด้ แม่น ฟังป่ะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ผมจะ มีผลงานให้ชมหรือเปล่านะครับผมโอเค ไปวันนี้เอาคันอ่อนมานะครับ คันตีปลาช่อน โอเคเดี๋ยวมาดู ผมเห็นข้อ มันตรงพระอาทิตย์พอดีเลย มันย้อนแสงนะครับผม มีแต่ลูกมันไล่กัด โอ้ยเหี้ย กัดเว้ย กัดเว้ย มีเอ้ยพลาดง่าไหมเนาะ โอ้ โอ้นั่น พอเลยพอเลยบอกแล้วเบ็ดตัวนี้ ใส่เบ็ดตรงมันดีกว่าวะ ไม่ไหว ไอตัวนี้กัดหัวเลยนะ สองตัวแล้วครับ ท่านผู้ชม พอดีผมสั่งเบ็ดมาลองดูนะครับผมเบ็ด ตัวนี้แข็งนะครับแต่ว่า ค่อนข้างสั้นนะผมว่า ลองเบ็ดไอ้เข้ดีกว่า เนี่ยห้าโอ นี่สองทีแล้ว สีสีเขียวด้วย กัดแล้วมาจิบตัวหนาพร้อมมันดิ เยอะๆอ่ะ เนี่ยฮะผมมาสีเขียวมา ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ ประมาณสองโลได้อยู่ อืม อู้โดดเลยครับ โดดเลยครับ ไม้ที่สาม จิบพอดีครับผม สวยงาม เกี่ยวเหยื่อแล้วก็ เรียบร้อยเลยครับผม จิบมันจิบพอดีนะครับผม จิบขึ้นจิบพอดีเลย ตอนเปิดกล้องพอดี ไม่รู้ว่าเห็นตอนกัดไม่รู้แต่บ่กัดเนี่ยมันกัด ในอันนี้พอดีแหละ เดี๋ยวขึ้นฟังมัน ไซส์น่าจะประมาณนี้ครับ โดนเต็มเต็ม เปิดหัวเป็นที่เรียบร้อยครับจาก กัดผิดมาสองรอบ กัดถูกดิกัดถูกแต่ว่าผมพอดีผมสั่งตัวเบ็ดมาใหม่นะครับมาลองดูนะ ไอตัวนั้นมันแข็งน่าจะแข็งกว่าแต่ว่ามันสั้นกว่านะครับ เลยวัดไม่อยู่นะครับ อันนี้ไซส์ประมาณสักสองขีดได้ครับ กัดไอ้เข้เขียวฝากไว้ด้วยครับ ไอ้เข้ล่าชะโดครับผม ตีไม่กี่ไม้ เพิ่งตีไปตอนนี้กี่โมง เฮ้ย ตีไปสิบนาทีครับผม รู้เรื่อง นะ โอเคฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวติดตามแต้มต่อไปดู น่าจะมี ไอ้คอกก็ไม่รู้ว่า จะมีแม่หรือเปล่ามันจิบไปแล้ว ไอ้ตัวนี้จิบ จิบพอดีแต่ ผมกดเปิดกล้องไม่รู้ว่ากล้องทันหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวไปตามดูครับแต้มต่อไป